ำไม ถึงน้ำยาล้างจานสามารถ ข้ามแล้วมันไม่หายนะครับนี้เราจะทดลอง ดูครับ
นี่ เห็นป้ามาทำไมครับ
นี่นี่จะมานี่ นี่คือเป็นน้ำยาล้างจานจะโดนฉี นี่ฉี มานี่จะมาก็ออก
ใช่ มันออก เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามันเพราะอะไรเนาะ
โอ้ยเนาะ
ค่ะพี่
นี่กันนี่สวยมากเลยครับ
สวยเหรอลูกอืม อืม
นี่นี่นี่อันนี้จะมาจะมาก็คือว่าสีมันเดี๋ยวผมเห็นสี
มันทำอะไรอ่ะ
นี่สีเขียว นี่วางดูสีฟ้านี่
มันเคลื่อนที่ไปใหญ่เลยเนาะ
นี่แต่ว่าจะมาจะมาแล้วก็เต้นรำด้วยครับ
<laughs> เต้นรำเหรอลูกดูนะ